สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่น้อยบ้านโนนโทน คนคุรุแต่มาอยู่บ้านคำไหลเอ่อมื้อนี้แม่ใหญ่น้อยสิพามาแกงเห็ดใส่ปลานะคะ เห็ดก็ที่พาไปเก็บนั่นล่ะค่ะก็พอได้กินแม่ใหญ่น้อยก็เอามาล้างแล้วอ่ะก็ได้ส่ำนี้ค่ะเห็ดล้างสะอาดสะอาดบ่มีเศษทรายเศษหยังนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ ต่อไปก็ปลาค่ะ ปลากับลูกชายตกมาให้จากบ่อนี่พอได้อยู่ได้กินค่ะมามามาให้นี่บ่ได้อึดได้อยากดอกอ่าต่อไปก็พวกนี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะก็เป็นพริกตะไคร้ใบติ้วนะคะปลาร้าแล้วก็ผงนัวแล้วแต่มักนะคะสำหรับไอ้นี่แม่ใหญ่น้อยก็สิโขลกตะไคร้กับพริกใส่กันเพื่อจะเตรียมเครื่องแกงนะคะแม่ใหญ่น้อยก็สิโขลกแล้วค่ะตะไคร้นะคะลงก่อนตะไคร้ก็ไปเก็บเอาในสวนนะคะต่อไปก็พริกพริกก็สิบ่เฮ็ดเผ็ดดอกลูกชายเพิ่นกินบ่ได้บ่ค่อยกินเผ็ดอ่าส่ำนี้พออันนี้ผักกะแยงเด้อค่ะนี่นี่ผักกะแยงมีกลิ่นหอมหอมเฉพาะตัวนะคะสำหรับใส่ต้มปลาแกงปลาแกงเห็ดต้มเห็ดอีหยังจังสิพวกนี้หอมค่ะดับกุยดับข้าวได้ดีนะคะมันเป็นผักที่เกิดขึ้นเองในไร่ในนาที่อุดมสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวนี้บ่ค่อยจะมีดอกค่ะเพิ่นใส่ยาฆ่าหญ้าฆ่ายุงมันก็สิตายไปนำมีมีเฉพาะส่วนที่หน้าที่เพิ่นบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าเนาะค่ะเนาะหอมค่ะหอมเอาไว้ถ้าใส่ที่หลังหลังจากเฮาสิปรุงลงค่ะต่อไปแม่ใหญ่น้อยก็สิโขลกเครื่องปรุงนะคะนี่ค่ะก็บ่ต้องละเอียดมากมายนะคะส่ำใดส่ำหนึ่งกินก็หอมหอมแต่แซ่บอะโลเนาะถ้ากินก็มีหน่อยเด้ออ่าแล้วแล้วมีหน่อยก็สิไปแกงนะคะ ไป อยู่ไร่อยู่นาหมู่บ้านนี่แม่น้อยเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้น ก็เลยเอาอันนั้นเมื่อ เฮือน เอาหม้อเมื่อเฮือน แม่ใหญ่น้อยก็เลยสิใส่กระทะที่มีอยู่นะคะแกงเห็ดใส่ปลานี่นะคะ ขั้นแรกก็ตั้งกระทะกระทะไว้ก่อน อ่า อ่าน้ำที่ใส่นะคะก็คือน้ำกินค่ะ แกงใส่กระทะเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็แกงใส่อันนั้นล่ะ ว่าแต่บ่ได้กิน ปลาดิบก็พอเนาะ ต่อไปก็เอาพริกนะคะลง ปลาให้น้ำเดือดซะก่อนเนาะค่ะ เสียงปลากระโดดอยู่ เพื่อเร่งความหอนนะคะมีหน่อยก็สิใส่ฟืน เนี่ยเข้าไปใต้เตานะคะเพื่อให้ไฟมันลุกขึ้น เดือดทันใจนะคะบ่สอฟืนสอไฟน้ำ นี่แหละค่ะสาเหตุของ หม้อแกงมีหน่อยมันดำกันจังสีละค่ะ ก็บ่เป็นหยังอยู่ไร่อยู่นาเนาะค่ะเนาะ คัดอยู่ค่ะกระทะก็คัดอยู่แต่ว่า มันควรเนาะค่ะเนาะควรฟืนควรไฟ น้ำที่ใส่แกงต้องเป็นน้ำที่สะอาดนะคะเพราะว่าเฮา อยู่ไร่อยู่นาแนวนี้บ่อึดดอกน้ำสะอาดเฮาน้ำฝนรองไว้ ถ้าเป็นอยู่บ้านนั้นบ่เป็นตากินค่ะ ในขณะที่รอ เดือด มีหน่อยก็สิใส่ปลาร้าปลาแดกนะคะลงไปก่อน เพื่อให้มันได้เดือดได้อันนี้ นำกัน ปลาร้าข้ามปีค่ะ มีหน่อยเฮ็ดเอง ปลามีหน่อยล้างดีๆคั่วดีๆ คันบ่ข้ามปีมีหน่อยก็บ่กล้ากิน สมัยซุมื้อนี้มันบ่คือแต่เก่าแต่แก่เนาะ มีหน่อยก็สิเอาน้ำมันใส่ อ่ะ อีกจักหน่อย เพิ่นว่ากินปลานี่ปลาแดกปลาร้านี่มันมีคอลลาเจนเด้ค่ะบ่ต้องไปซื้อครีม แพงๆยากเพิ่นว่า แต่ก็จักสิส่ำใดดอกมีหน่อยก็ได้ยินเพิ่นว่ามา น้ำก็เริ่มสิเดือด ไฟก็ลุกคึกๆขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าน้ำเดือดแม่ใหญ่น้อยก็สิเอาปลาลงนะคะ ปลาก็เตรียมไว้แล้ว เอ่อ เพิ่นใดก็คือตัวนี้ปลาทับทิมนะคะ อ่า เอาออกไปเนี่ยค่ะ ตัวนี้ปลาทับทิม แล้วก็ปลานิลนะคะ ที่เลือกเอาปลาทับทิม ปลาตะเพียนก็ได้อยู่ค่ะ สามสี่ตัว เพิ่นอั่น แต่ว่าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแนวอื่นกิน อาจจะไป อ่า ลาบ สับ มุนๆๆๆเพื่อบ่ให้มันโดนก้างโดนหยังนะคะ แล้วก็ปลาอันนี้มันก็ก้างบ่หลายนะคะ อ้าว เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วทางนี้ อ้าว พอเดือดแล้วแม่ใหญ่น้อยก็สิใส่ปลานะคะ ลงไป ปลานี่มันสิสุกช้ากว่าเห็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องใส่ปลาก่อน ปลาที่ใส่ก็สามตัว ปลาทับทิมตัวหนึ่ง ปลานิลสองตัวนะคะ กับตัวบ่ใหญ่ปานใด มันกินเบ็ด นะคะ ตัวใดกินเบ็ดก็ถือว่าอายุมันมาเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มันก็คนได้อยู่ นะคะ มันอันนั้นแล้วก็คนบ่ได้เนาะค่ะ มื้อนี้แดด แดดแห้งค่ะ แดดแจ่มขนาดเลย มีหน่อยนี่เหงื่อแตกเหงื่อแตน อาจจะเป็นกับลองโควิดหรืออิหยังนำแหน่ก็ได้ เพราะว่าหลังจากอันเป็นโควิดมาผมก็โลน ความจำก็สั้น <laughs> แล้วก็ นี่แหละค่ะ ร้อนไว หนาวไว ร้อนแรง หนาวแรง นะคะ นิดหน่อยสิเร่งไฟเด้บัดนี้ การเร่งไฟเขามีหน่อยก็คือใส่ฟืนนี่แหละค่ะ ลงไป ฟืนนี่ฟืนไม้ยูคานะคะ ไม้หยังก็ได้ว่าแต่มันติดเนาะ อ่ะ รอจักคราวหนึ่ง รอไฟจักคราวหนึ่ง ไม้ฟืนมันก็ ถืกฝนนะคะ มันก็บ่แห้งปานใด มันก็เลยบ่ลุก บ่ลุกแรง ปกติแล้วลุกทึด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  โอ้ย สุกคราวเดียวหยังก็ได้ สิแกงสิต้มหยังก็สุกคราวเดียว ฝาหม้อก็บ่ได้เอามาปิดเนาะ อยู่นาเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยู่ไร่อยู่นาเดี๋ยวต่อไปก็คือสิได้เตรียมขึ้นมาเรื่อยๆเตรียมมาอยู่มากิน สมกับอยู่ไร่อยู่นาเบิดมื้อเบิดวัน เสาร์อาทิตย์ลูกจั่งออกมาอยู่นำ ชาวไร่ชาวนาเนาะ เห็นฝนตกฟ้าร้องก็ดีใจ แต่ว่าอย่าเป็นอย่าตกหลาย คันตกหลายก็โอ้ย <laughs> อ่ะแม่ใหญ่น้อยสิเป่าไฟขึ้น อ่า ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว หอมค่ะ หอม หอมเครื่องแกงนั่น มันสิมี ไอ้ตะไคร้กับพริก อ่า แม่ใหญ่น้อยใส่ก่อนก็คือหัวหอมสองสามหัวนะคะ ป่น ไอ้ตำใส่กัน จะเอามานี่ล่ะ พอมันเดือดก็เอาปลาลง โอ้ย มาหอมแท้ บ่หอมไปฮอดทั้งบ้านพู้นค่ะ หอมแรงหอมแรง ไฟก็บ่ทันใจปานใด บ่คือเตาแก๊สเนาะค่ะ แต่ว่าเวลาไปใช้เตาแก๊สมันคือบ่แซ่บน้อ หรือเป็นนำแม่ใหญ่น้อยคิดไปเองบ่ มันสุกไวก็จริง แต่ว่ามันเป็นจั่งใดมันบ่หอมบ่หยังนี่นะค่ะ ฟืนเราก็อยู่จั่งซี้ ปลาก็เริ่มจะสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ พอปลาเริ่มสุกแม่ใหญ่น้อยก็สิเอาเห็ดลง อ่า เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่แตก แม่ใหญ่น้อยก็สิเขี่ยปลาขึ้นไป เขี่ยปลาขึ้นไปเทิงแล้วก็เอาเห็ดมาลงนะคะ เพื่อว่าหยัง เพื่อว่าเวลาเราคนเห็ดปลามันก็จั่งสิบ่แตกไปนะคะ เห็ดค่ะ เห็ดปวก เห็ด เห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกน้ำค้าง เห็ดปวกหมอก เห็ดปวกจิก อันเดียวกันนะคะ บ้านแม่ใหญ่น้อยเอิ้นเห็ดปวกจิกนะคะ กำลังพอดีนะ มีเทิงดอกจูม ดอกบานแม่ใหญ่น้อยล้างยะเรียบร้อยแล้วอย่างดีนะคะ บ่มีเศษ เห็นเศษทรายเศษอันนี้ แม่ใหญ่น้อยก็สิเอาลง อ่ะ ก่อนจะเอาลงก็ขอคึไฟขึ้นอีก อยู่นำนาฟืนบ่อึดค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันอมน้ำ อมน้ำฝนบ่ได้เก็บไว้ อ่า เสียงฟดออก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 เป็นตาแซ่บแท้ อ่า ต่อไปแม่ใหญ่น้อยก็สิเอาเห็ดลงนะคะ เห็ดที่ล้างดีแล้วสะอาดสะอาดนะคะ ล้างประมาณ สามสี่ น้ำค่ะ ยังเป็นเขาเอิ่นจีมันอยู่นะคะ หมด ครั้งต่อไปแม่ใหญ่น้อยสิเฮ็ดข้าวก่ำ ข้าวก่ำข้าวขาวเรานี่ค่ะ เฮ็ดข้าวก่ำจากดอกดิน แม่ใหญ่น้อยเดี๋ยวนี้นิยมดอกดิน เพราะว่าย้านที่สุดก็คือเบาหวานนะคะ เพราะว่าดอกดินนี่สามารถรักษาโรคเบาหวานได้นะคะ ป้องกันการเป็นโรคเบาหวานอิหยังนี่ แม่ใหญ่น้อยสิปั่นดอกดินใส่ขวดไว้ เก็บไว้ในตู้เย็น แต่ว่าช่วงนี้มันยังพอมีนะคะ แม่ใหญ่น้อยก็สิไปเอาสดๆนั่นล่ะ ส่วนที่เก็บไว้ในตู้เย็นก็เก็บไว้พู้นละ ยามแล้งพู้น พี่น้องผู้ใดเป็นเบาหวานก็ให้หามากินลองเบิ่งเด้อค่ะ เขาเจ้าว่า น้ำตาลลด กินดอกดิน กินไปซุมื้อซุมื้อ ใส่ ใส่อาหารใส่หยังนี่ล่ะ หรือถิ่มๆก็คือใส่ข้าว เฮ็ดเป็นข้าวก่ำนะค่ะ มันสิออกเป็นสีม่วงๆ ดำๆม่วงๆ มันก็บ่ได้ให้รสชาติที่มันเปลี่ยนไปจากข้าวอิหยังดอกค่ะ แต่ว่าสรรพคุณของมันก็คือแก้เบาหวานนะคะ มีคนเพิ่นว่าเพิ่นทดลองมาแล้วว่า อ่า กินประมาณ สามสี่ เดือนนี่ไปตรวจเบาหวานมันจะลดนะคะ น้ำตาลในเลือดจะลด ผู้เพิ่นได้ลองเพิ่นก็ว่าแนวนี้ แม่น้อยก็บ่ทันได้ลองนะคะ อ่า ต่อไปแม่น้อยก็สิคนขึ้นมา อันปลานี่แม่น้อยย้านมันแตก แต่ยังบ่ทันไปตอมันดอกค่ะ เอาคนเอาแต่เห็ดนี่ล่ะกลับลงมา เห็ดสุกก็คือสุกเนาะค่ะ ปลามันสุกอยู่แล้ว เทื่อต่อไปเนาะแม่ใหญ่น้อยสิได้หาฝาหม้อมาปิดแล้วว่ามันมียังแต่กระทะนะค่ะก็เลยจั่งใดได้เนาะ คันแกงใส่หม้อก็คือสิ หอมไวกว่านี้อยู่สุกไวกว่านี้อยู่กระทะมันแบน แต่ก็หอมหอมเด้ค่ะ หลังจากนี้แม่ใหญ่น้อยก็สิใส่ผักติ้วแล้วก็ใส่ผัก ผักกะแยงนะคะก็สิเพิ่มความหอมขึ้นไปอีกอาหารบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะบ่มีไขมันบ่มีอิหยังดอกอาหารธรรมชาติ กินก็แซ่บนะคะ ขอบคุณพ่อบ้านนะคะเพิ่นได้เตรียมมาให้อันนี้ก็คือผักติ้วแม่ใหญ่น้อยสิเตรียมไว้อันนี้ นี่ก็คือผักกะแยงที่แม่ใหญ่น้อยเว้าหั่นล่ะใส่ทีหลังสุดนะคะความหอมมันสิหอม ผู้ใดเคยกินก็สิรู้เนาะค่ะผู้ใดไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่น ฮอดยามผักกะแยงนะฮอดยามอันนั้นเพิ่นเห็นผักกะแยงเพิ่นว่าโอ๊ยคิดฮอดบ้านเด้ ฮอดบ้านก็มาเด้อมาหาแวะกับแม่แวะหาแม่ใหญ่น้อย มากินปูกินปลา ปูก็มีแต่บ่หลาย แม่ใหญ่น้อยก็หามาปล่อยมาอันนั้นอยู่ เพิ่นกินหลายพี่น้องยามอันนั้นมายามแล้งมาเพิ่นก็มาขุดเป็นโอ้ยเป็นนั่นหลายอยู่ นาผู้อื่นเพิ่นบ่มีเพราะว่าเพิ่นใช้ยาฆ่าหญ้า ยาคุมหญ้า แล้วท่านั่นก็ฉีดยาฉีดหยังนาแม่ใหญ่น้อยเพิ่นบ่อันนั้นเดะล่ะ แม่ใหญ่น้อยสิใช้บ่ใช้ปุ๋ยเคมีแต่ว่าแม่ใหญ่น้อยใช้ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่ล่ะค่ะใส่รองลางเทื่อก็ไปซื้อขี้ไก่เพิ่นมาขี้ไก่อันนั้นมา ขี้ไก่กระสอบนะ อันปุ๋ยเคมีแม่ใหญ่น้อยก็บ่มักปานใดอ้าวเห็ดก็เริ่มอ่อนเริ่มโทรมลงไปแล้วนะค่ะเนาะ สุกง่ายอยู่ค่ะมันดอกน้อยดอกบางบ่คือเห็ดปวกตาบบ่คือเห็ดปวกปี แต่ว่าเห็ดปวกที่มันสุกง่ายที่สุดก็คือเห็ดปวกไก่น้อยเนาะค่ะ อ่าทางปลา แม่แม่ใหญ่น้อยบ่อยากตอปานใดทางปลานี่ ย้านมันแตก อ่า ได้ที่แล้วเป็นหยังแม่ใหญ่น้อยน้ำคือหลายแท้น้ำออกมาจากเห็ดอีกนะคะทั้งๆที่แม่ใหญ่น้อยก็สะเด็ดน้ำไว้แล้วใส่ตะแกรงไว้นะคะ น้ำก็ว่าเห็ดอันนั้นแล้วสะเด็ดแน่แล้วเบิ่งน้ำน้ำเห็ดมันออกมันสินัวนะคะ น้ำนัว นะคะรอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง นี่นะคะวิถีชีวิต อยู่ไร่อยู่นา ห่างไกลความเจริญเนาะค่ะเนาะ อ่าเบิ่งมันฝุดออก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 สุกไวอยู่ค่ะ ปรากฏว่ามันก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปแม่ใหญ่น้อยก็สิลองชิมรสชิมชาติเบิ่งนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เปลี่ยนมนต์ซะก่อนเนาะค่ะ มนต์เป่าบ่วง หวานเห็ด หอม หอมค่ะ หอม แซ่บหลาย บ่ต้องใส่น้ำ บ่ต้องใส่ชูรสนะคะ เก็บเลยชูรส ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ต่อไปแม่น้อยก็สิใส่ ผักติ้วนะคะ ผักติ้ว เอาให้มันโยมลงก่อน คนลงไป คนลงไป มันสิออกรส ออกเปรี้ยวนิดนึง นี่ อันนี้มันหวานเห็ดค่ะ หวาน เห็ดใหม่ๆเนาะ มันรสหวาน โอ้ย หอม หอมหลายพี่น้อง อ่า แล้วก็สุดยอด ต่อไปสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ นี่แหละค่ะ ผักกะแยงนะคะ โรยลงไปเลย อืม กลิ่นออกแล้วค่ะ กลิ่นออก ว่าแต่ถือความร้อนก็กลิ่นออกโลด ได้กินบ่น้อ ผักกะแยงบ้านเฮา โอ้ย แซ่บหลาย หอมหอมหอม อ่า ต่อไปแม่น้อยก็สิคนมาใส่กันนี่ อ่า ในที่สุดเราก็ ได้เวลาแห่งการ ลิ้มรสความอร่อยของแกงเห็ดใส่ปลา เฮ้ย เว้าไทยพร้อม เว้าไทยก็บ่แข็งแรงดอกค่ะ เนี่ยอยู่กับไร่กับนาบ่ได้ไปไทยไปล่างนำเพิ่น คันซิมอีกก็แซ่บอีกแล้วนี่น้ำลายออกแล้ว สุดยอดพี่น้องแม่ ซิมอีกแหน่ บ่ต้องปรุงเลยค่ะ แซ่บหลาย อ่า ต่อไปมีหน่อยก็ขอ อ่า เวลาไปจัด โต๊ะอาหารนะคะ ทำแล้วมันหิวเนาะ ถึงเวลากินแล้ว มีหน่อยก็ขอตัวซะก่อนนะคะ ค่ะ อ่า กับข้าวกับปลามีหน่อยก็แล้วเรียบร้อยนะคะ ตักมาใส่ กะละมัง <laughs> กินหลายนะคะ ถ้าพ่อบ้านถ้าลูกชายอยู่นะคะ หอมค่ะ แล้วก็ นี่ ปลาปิ้งนะคะ ปลาปิ้ง มีปลานิ่น ปลานิ่นปิ้งนะคะ แล้วก็สิกินกับผักนี่ค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ ค่ะ มาเด้อสู่ผู้สู่คนมากินกับแม่ใหญ่น้อยแซบๆเว้ย แซบๆอาหารบ้านๆนะคะ ขอให้ทุกคน อ่ากดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่น้อยแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่น้อยทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ